มาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็ถือได้ว่าเป็นงานล่าสุดนะคะของหมอลำเสียงวิหค หลังจากที่หมอลำเสียงวิหคเองนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตคิวงานออกมา ในคิวงานเดือนมีนาคมนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยนะคะ ที่คิวงานของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คือแน่นจริง ๆนะคะ มีงานแทบจะทุกวันเลยนั่นเอง แล้วก็ที่ผ่านมานะคะบอสนกพงศกรเองนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงหลังจากที่ก็มีศิลปินหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ ลงจากวง แล้วก็ทำเอาตอนนั้นนะคะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงเนี่ยเยอะมากๆ หลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะคะ ของหมอลำเสียงวิหค แล้วก็ครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าบอสนกเองก็ได้บอกนะคะ แล้วก็ได้เปิดเผยว่ายังไงเนี่ยก็จะต้องสู้ต่อนะคะ เพื่อวงหมอลำเสียงวิหค แล้วก็เพื่อองค์กรนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าวงเป็นผู้บริหารวง ก็ยังจะต้องดูแลอีกหลาย ๆ ชีวิตนะคะ แล้วก็มอบความสุขให้กับแฟน ๆ ที่หน้าเวทีนั่นเอง แล้วก็ครั้งนี้นะคะบอสนกก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ งานในวันที่ 3 มีนาคมนะคะ หลังจากที่วันที่ 2 มีนาคมเนี่ยนะคะ ทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ได้หยุดพักวงไปนั่นเองนะคะ แล้วก็บอสนกเองก็ได้มีการไปร่วมคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งอะไรประมาณนี้ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่บอสนกเนี่ยก็ได้มีการไปรับเชิญนะคะ ไปสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนๆนั่นเอง แล้วครั้งนี้นะคะบอสนกเองก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ ถึงงานในวันที่ 3 มีนาคมนั่นเอง โดยในครั้งนี้นะคะ ทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ได้มีการโพสต์นั่นเองนะคะ โดยครั้งนี้ก็ได้มีการโพสต์นะคะว่า วันนี้ 3 มีนาคม 2566 ทำการแสดงที่บ้านหนองนาคำ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่ากลับมาอีกครั้งกับงานที่อุดรธานีนั่นเอง แฟนๆ หลาย ๆ คนก็น่าจะแบบว่ารอติดตามแล้วก็รอรับชมกันเนี่ยเยอะมากๆเลยสำหรับงานนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการการจัดเต็มนะคะ ก็ถือได้ว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยจัดเต็มจัดใหญ่เนี่ยในทุกๆงานจริง ๆ รวมทั้งงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าในอุดรธานีเนี่ยหมอลำเสียงวิหคนะคะ ไปทำการแสดงเนี่ยบ่อยมากๆ ครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ จะไปสร้างสีสันนะคะ ให้กับทางแฟนๆนะคะ ชาวอุดรธานีนั่นเอง อย่างบอสนกเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้บอสนกก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะคะ ในทุกๆ เรื่องที่เป็นประเด็นสงสัยในไลน์กลุ่มปิดไปแล้ว ในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเดินหน้าต่อไปนะคะ ของวงหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ก็คือแบบว่าเดินสายนะคะ ตามงานเจ้าภาพอะไรต่างๆ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ ก็มีเจ้าภาพเนี่ยมาจับจองคิวงานเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เราก็ได้เห็นกันในงานแต่ละงาน รวมทั้งงานในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับงานที่อุดรธานีบอสนกเองนะคะ ก็ได้รับกำลังใจที่ดีเนี่ยจากแฟนๆเยอะมากๆแฟนๆหลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็สนับสนุนบอสนกเนี่ยนะคะ ตลอดเลย รวมทั้งงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องมารอติดตามกันรวมทั้งไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วย อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ เป็นขายแบบเหมาๆไลฟ์สดกลุ่มปิดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือซื้อครั้งเดียวเนี่ยได้ตลอดทั้งเดือนแล้วก็ยังได้ในราคาพิเศษด้วยนะคะแฟนๆก็สามารถไป ติดต่อนะคะ ซื้อบัตรกันได้ที่แฟนเพจของหมอลำเสียงวิหกกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะ แล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอน และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ